สวัสดีครับพี่ชัยครับ
สวัสดีครับน้องชาย
และก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
คุณชายขายที่ครับ
คุณชายขายที่นะครับ วันนี้พี่ชายและน้องชายนะครับ ภูมิใจนำเสนอมากๆนะครับ พาท่านผู้ชมมาชมบ้านหนึ่งหลัง
ใช่แล้วครับผม
ครับ
นั่นก็คือบ้านในโครงการ
บ้านคุณชาย
คุณ ถูกต้องครับผม
ครับ
หลังนี้เลยครับ บนพื้นที่ขนาด 100 ตารางวานะครับ อยู่ที่บ้านสระน้ำใสตำบลโป่งตาลอง
ครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มเดินวนรอบๆบ้านดีไหมครับพี่ชัยครับ
ดีครับน้องชายที่ดินแปลงนี้เนี่ยอยู่บ้านสระน้ำใส ถ้าเราวิ่งมาตามถนนธนรัตน์นะครับ เข้าตรงแยกกม.14
ครับผม
วิ่งมาทางวงเวียนบ้านไร่นะครับ ออกแยกวงเวียนขวามือ วิ่งผ่านบ้านท่าช้างนะครับ จนมาถึงบ้านสระน้ำใส เลยวัดสระน้ำใสมาไม่กี่ร้อยเมตรนะครับ
ครับ
เข้าซอยมาประมาณ 50 เมตร ก็จะเจอ โครงการของเรานะครับ ระยะจากถนนธนรัตน์ ที่จะวิ่งเข้ามายังโครงการเราเนี่ยรวมประมาณ 13 กิโลเมตรนะครับ
ก็จะเข้ามาถึงตัวโครงการบ้านคุณชายนะครับ
ใช่ใช่ครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะ
ครับผม
เราเปิดตัวโครงการไปด้วยบ้านทรงนอร์ดิก
ครับผม
ขนาด 188 ตารางวานะครับ ด้วยตัวบ้านสีขาว หลังนั้นหลังแรกของเราเนี่ย
คุณลูกค้าจองไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้ววันนี้เราก็นำเสนอหลังนี้ครับ
ใช่เลยครับผมทรงนอร์ดิกเหมือนกันนะครับน้องชาย
ครับผม
ขนาดพื้นที่ 100 ตารางวา เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะครับ
ครับผม
ตัวบ้านเนี่ยขนาด 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำแล้วก็ 1 ห้องนั่งเล่นนะครับ
ครับผม
ตัวภายในที่ดินเนี่ยเราปรับพื้นที่เอาไว้ปูหญ้านะครับ ลงต้นไม้แล้วก็ ทำถนนเข้าบ้านไว้นะครับ ขนาดถนนที่เข้ามาในบ้านเนี่ย5 เมตร แล้วเราก็โรยหินเกล็ดไว้ให้ เรียบร้อยเลยนะครับ ระบบน้ำระบบไฟก็ใช้ไฟของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค น้ำก็จะเป็นน้ำประปาหมู่บ้านนะครับ ตัวถนนด้านหน้าเนี่ยเป็นถนนคสล
ครับผม
กว้าง 5 เมตร
ซึ่งทางโครงการก็ยกเป็นถนนสาธารณประโยชน์เรียบร้อยแล้วนะครับ
นะครับ ถูกต้องครับผม ตัวบ้านเนี่ยนะครับเรา ทาเป็นสีเทานะครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปชมในตัวบ้านกันครับ
ครับผมเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ห้องโถงนะครับด้วยขนาดพื้นที่ประมาณสัก 16 ตารางเมตรนะครับตรงนี้เนี่ยเราตั้งเป็นโต๊ะอาหารให้ นะครับ แล้วก็ ถัดเข้าไปอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นบันไดนะครับที่จะขึ้นไปสู่ชั้นลอย
ครับซึ่งจัดไว้เป็นห้องนั่งเล่น
ใช่แล้วครับเป็นห้องอเนกประสงค์ห้องพักผ่อนหรือบางท่านอาจจะทำเป็นห้องนอนก็ได้นะครับแล้วก็
นะครับ ครับผม ด้านหลังก็จะเป็นประตูออกไป
ใช่แล้วครับ
ด้านหลังนะครับตรงนี้ก็ติดตั้งซิงค์ล้างจานไว้ให้เรียบร้อยนะครับ
นะครับ ครับ ส่วนทางด้านซ้ายหลังจากที่เราเดินเข้ามาจากประตูหน้าบ้านเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น
ห้องน้ำ
ห้องน้ำผนังเนี่ยก็ปูกระเบื้องเอาไว้นะครับพื้นก็ปูกระเบื้องเอาไว้เรียบร้อยแล้วพร้อมติดตั้งสุขภัณฑ์เอาไว้ให้ ครับ ถัดจากห้องน้ำเนี่ยก็คือทางฝั่งซ้ายหลังจากที่เราเปิดประตูเข้าบ้านมาเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่นะครับ ขนาดห้องเนี่ย4 คูณ 4 เมตรเลยนะเราใส่เตียงขนาด 6 ฟุตเอาไว้ให้นะครับพร้อมกับตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้ง ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาเนี่ยก็จะได้วิวอย่างนี้เลยนะครับ ได้เห็นเขาใหญ่ทุกเช้านะครับด้านหน้าที่ดินเนี่ยหันไปทางทิศใต้
ครับ
เราจะได้รับวิวของเขาใหญ่พร้อมกับลม
ครับผม
นะครับซึ่งที่ดิน ในโครงการของเราเนี่ยทุกแปลงนะครับหันหน้าเข้าหาเขาใหญ่ แล้วก็ จะมีลมพัดผ่านตลอด
ครับผม
นะครับ ช่วงหน้าร้อนหน้าฝนเนี่ยก็จะเป็นลมจากทางใต้ก็จะมาจากทางเขาใหญ่นะครับส่วนหน้าหนาวเนี่ย
ครับ
ลมหนาวจะเข้ามาทางหลังบ้านนะครับ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมชั้นลอยกันนะครับ
ครับบ้านหลังนี้เนี่ยก็เหมาะสำหรับครอบครัวเล็กๆนะครับกระทัดรัดไว้ใช้สำหรับเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับ
สำหรับบ้านที่มีคุณหนูนะครับอาจจะเป็นความใฝ่ฝันของคุณหนู ทุกๆคนเลยนะครับที่อยากจะมาอยู่ห้องใต้หลังคา นะครับซึ่งบ้านหลังนี้ก็จัดไว้อย่างสวยงามนะครับสามารถที่จะนั่ง ชมวิวเขาใหญ่บนห้องนั่งเล่น บนชั้นลอยของบ้านได้นะครับ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชม ดาดฟ้าของบ้านหลังนี้ ตอนนี้เนี่ยเราพาทุกท่านขึ้นมายืนอยู่บนดาดฟ้าของตัวบ้านนะครับเป็นเวลาประมาณบ่าย 4 โมงเย็น
ครับผม
นะครับ
ซึ่งแสงแดดกำลังเริ่มอ่อนลงนะครับแต่ที่ยังหนักหน่วงอยู่ก็คือสายลมนะครับที่พัด
ใช่แล้วครับ
อยู่ตลอดเวลานะครับ
ครับ
แล้วก็วิวเขา ที่ไม่อายใครเต็มเต็มตากับ ทิวเขาใหญ่ทั้งแผงเลยนะครับ
ใช่ครับข้างหน้านั้นเนี่ยมองเห็นออกไปไกลๆคือทอสคานานะครับ
ครับผม ใช่แล้วครับเราสามารถมองเห็นเมืองทอสคานาหอเอ็นเมืองทอสคานานะครับที่อยู่ ติดเชิงเขาใหญ่
ครับ
ด้านในนะครับ
ที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะครับน้องชาย ดูเหมือนอยู่บนที่ราบแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ
ครับผม
เราอยู่บนเนินนะ
ครับสูงด้วย
เนินอันนี้เนี่ยเนินสูงนะครับสูงจากระดับน้ำทะเล382 เมตรเลยนะเรายืนอยู่ในที่ดินเนี่ยเราสามารถมองเห็นถนนเส้น บุ่งเตยสระน้ำใส
ครับผม
นะครับ ด้วยขนาดที่ดิน100 ตารางวาเนี่ย ลักษณะที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับด้านหน้าส่วนที่ติดถนนเนี่ย25 เมตร
ครับผม
แล้วก็ลึกเข้าไปเนี่ยนะครับ17 เมตร
17 เมตรด้วยกันนะครับ
ครับสำหรับหลังนี้เนี่ยเราก็แถมปั๊มน้ำ ถังเก็บน้ำให้ด้วย
ครับผม ถังเก็บน้ำขนาด
1,000 ลิตรครับ
1,000 ลิตรนะครับก็เหมาะสมกับขนาดของครอบครัว
ใช่แล้วครับหลังนี้เนี่ยเราติด
นะครับ
แอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว1เครื่องในห้องนอนนะครับ พร้อมกับโซฟา
ครับผม
ชุดโต๊ะอาหารนะครับแล้วก็เตียงนอนขนาดใหญ่
ครับ
6 ฟุตเลยนะครับ
ภายในห้องนอนก็จะมีเตียงนอนขนาด 6 ฟุตนะครับมีโต๊ะเครื่องแป้งและก็มีตู้เสื้อผ้าให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ทั้งหมดนี้นะครับที่พูดมาทั้งหมดนะครับราคาเป็นยังไงครับพี่ชัยครับ
ครับผมไม่อยากจะเชื่อ ว่า บ้านพร้อมที่ดินขนาด100
บ้าน
ตารางวาพร้อมเข้าอยู่
ครับผม ครับผม
เราเปิดราคาให้ทุกท่านได้สัมผัสได้นะครับ
ครับผม
ที่ 1,850,000 บาทครับ
1,850,000 บาทนะครับ100 ตารางวาสำหรับที่ดินนะครับบ้านนะครับ1ห้องนอน1ห้องนั่งเล่น1ห้องน้ำ
ใช่แล้วครับ
นะครับทางโครงการจัดสรรไว้ให้เรียบร้อยแล้วปูหญ้า ทำถนนในบ้านหรือถนนหน้าบ้านติดแอร์เฟอร์นิเจอร์
คือ พูดง่ายๆคือหิ้วกระเป๋าเข้ามาแล้ว
กระเป๋าใบเดียว ใช่ครับ
พักได้เลยครับ
ใช่แล้วครับ
<laughs> นะครับ
ซื้อวันนี้พรุ่งนี้เข้าอยู่ได้เลยพร้อมเป็นบ้านพักตากอากาศให้หลายๆท่านนะครับที่สนใจที่จะมาอยู่ภายในพื้นที่เขตโอโซนของเขาใหญ่
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ
นะครับ
ต้องบอกว่าเขตโอโซน ของเมืองไทยเลยนะ
ใช่ครับเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยนะครับเพราะอยู่
ครับ
ในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ใช่แล้วครับผม
นะครับ
นะครับก็ต้องฝากเอาไว้นะครับกับบ้านราคาย่อมเยาสำหรับท่านที่กำลังมองหาบ้านพักตากอากาศที่เขาใหญ่นะครับ
ครับผม
ลองมาชมบ้านพร้อมที่ดินของเรากับราคาที่หลายๆท่านไม่คิดว่าเราจะทำได้
ใช่ครับแล้วก็สามารถจับต้องได้จริงๆนะครับแล้ว
ถูกต้องครับ
กับบ้านคุณชาย
ครับผม
ที่บ้านสระน้ำใสนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์
ครับ 0647978978 ครับ
ครับผมพี่ชายและน้องชาย ยังยินดีต้อนรับทุกๆท่านที่จะมาชมบ้านคุณชายนะครับพร้อมให้บริการครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ใช่แล้วครับผม
Subscribe ช่องคุณชายขายที่ไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดที่ดินดีๆนะครับแล้วก็ทรัพย์ดีๆน่าลงทุนที่เขาใหญ่นะครับ
ครับผมครับ
สำหรับวันนี้พี่ชายและน้องชายต้องขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ